สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ นะครับ ช่างสวนทุกหลายๆคนนะครับ ส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ได้เติม ในถังตวงแบบนี้นะครับ ก็จะใช้ฝาบรรจุภัณฑ์นะครับของ ทู ที ที่ที่เราซื้อตามตลาดเนี่ยมาใช้งานนะฮะในการตวง สามฝา สี่ฝา ห้าฝาบ้างแล้วแต่บ้าง เต็มบ้าง หกบ้าง เติมไม่ครบบ้าง นับจำนวนไม่ ลืมบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ เราทำให้มันง่ายขึ้นนะฮะ โดยการนำสีมาไฮไลท์นะครับ ในตำแหน่งของระดับการเติมน้ำมันไว้แบบนี้นะฮะ มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ ทำให้เรามองเห็นนะฮะว่าช่วง ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงกับโอโตลูปเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ให้มันสัมพันธ์กัน ให้มันใกล้เคียงกัน หรือมันให้มันเท่ากันได้ยิ่งดีเลยนะครับ เติมไว้แบบนี้นะฮะ ค่อยๆเติมไปนะครับ พอเติมได้ตำแหน่งสีที่มันเท่ากันแล้วเนี่ยนะครับ เลขสิบเลขห้านะครับ สีน้ำเงินสีแดงพวกนี้ฮะ จากนั้นเราก็ทำการเขย่าเลยครับ เขย่าจับมันมาเทรวมกันนะ มันจะมีช่องให้ไหลมาเจอกันนะครับ เขย่าไปเขย่าไปฮะ แล้วก็เอาไปเติมเครื่องตัดหญ้าเรานะครับ แล้วก็จะได้ค่า การผสมที่ถูกต้องนะครับ ตรงตามปริมาณที่เขากำหนดไว้นะครับ ของเครื่องยนต์สองจังหวะนะครับ นะครับ มันจะในชุด กะลอนตวงนี้นะครับ มันจะมี ห้าสิบต่อหนึ่ง ด้วยนะครับ สามสิบ มี สี่สิบ และก็ ห้าสิบต่อหนึ่ง ก็มีนะครับ แต่ให้เราเลือกใช้ให้ถูกช่องนะครับ ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง ก็ฝั่งนี้เลยครับ นะครับ โอเคนะครับ แต่อย่าลืมเขย่านะ อย่าลืมเทมารวมกันแล้วก็เขย่านะครับ ก่อนไปใช้งานนะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับ ผมช่างกุ๊กนะครับ จากเพจ Handkook นิ่งถนัดตัดสบายนะครับ สวัสดีครับ